เสียงเรียกร้องให้ปลดอาร์เน่อ สล็อตเริ่มดังขึ้นหลังถูกวิจารณ์หนักเรื่องตัดสินใจผิดพลาดซ้ำซากจนโดนจับไต่ได้ และมันเกิดขึ้นอีกครั้งหลังจากบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดด้วยสกอร์ 3-2 ในพรีเมียร์ลีก นับเป็นความพ่ายแพ้ติดต่อกันในลีก 4 เกม แม้แต่แฟนบอลลิเวอร์พูลที่เหนียวแน่นที่สุดก็เริ่มหันหลังให้กับสล็อตแล้ว หลังฟอร์มสุดเยี่ยมแย่ในเกมพ่ายเบรนท์ฟอร์ด ไม่ว่าจะเป็นรูปเกม การไล่ pressing การเข้าทำหรือแม้แต่เกมรับ ก็ไม่ได้ดูมีหวังหรือดีกว่าเดิมเลย ทั้งที่ทีมใช้เงินไปมากกว่า 400 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ การแพ้คริสตัลพาเลซเกมแรกน่าผิดหวัง เพราะเราแทบไม่ได้เล่นดีเลย ต่อมาแพ้เชลซีที่ก็ไม่ได้เก่งอะไรในตอนนั้น พวกเขาขาดเซนเตอร์แบ็กแต่เรากลับจบเกมโดยมีมิดฟิลด์2คนยืนหลัง แทนที่มีกองหลังสำรองนั่งอยู่ เพราะโค้ชไม่กล้าถอดพวกซูเปอร์สตาร์ที่เล่นแย่ออก แต่เกมที่แย่ที่สุดคือการแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่เล่นห่วยสุดๆ แต่เรากลับแพ้เพราะการตัดสินใจของสล็อตอีกครั้ง เขาไม่กล้าใช้ฟลอเรียน เวียร์ตซ์หรือฮูโก เอคิติเก้ตั้งแต่ต้น และตอนเปลี่ยนลงมาก็ยังไม่ยอมถอดพวกตัวหลักที่เล่นไม่ดีทำให้ทีมเสียสมดุลจนพัง เกมล่าสุดที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดก็ไม่น่าแปลกใจเลย เพราะพวกเขาเป็นทีมที่สล็อตเพิ่งบ่นว่าป้องกันต่ำแล้วสวนกลับเก่ง ทั้งที่ทีมแบบนี้มีอยู่เต็มลีกตั้งแต่ซีซั่นก่อน
หากใครชอบใจหรืออยากสนับสนุนเพจตัวน้อยๆของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ กับเพจเชียร์หงส์แล้วไง ใครไม่เชียร์ พวกเราเชียร์ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ พวกเราก็ยังเชียร์ และให้กำลังใจกันต่อไป